สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันสนานนะครับ อาเปี๊ยกไม่ได้ทำคลิปท่องเที่ยวอย่างนี้นานมากๆนะครับ วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับที่ได้ไปท่องเที่ยวนะครับ ตามไปดูกันนะครับว่าอาเปี๊ยกไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ ครับไปติดตามชมกันครับ ถึงกรุงเทพแล้วครับ แล้วก็ลงที่ สถานีกลางบางซื่อนะครับ ต่อ shuttle bus ที่ประตู สิบสอง นะครับ ไปหัวลำโพงฟรีนะครับ เพื่อไปต่อรถไฟนะครับ ไปพัทยา มาถึงพัทยา เก้าโมงสิบสามนาทีเป๊ะเลยครับ พอลงปุ๊บโทรหาเพื่อนปั๊บ เพื่อนก็มาทันทีเพราะบ้านอยู่ใกล้ๆ แล้วพาไปกินอาหารเช้าก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาดูกันครับ ร้านนี้อร่อยนะครับ
เส้นเล็ก
เล็กน้ำใสต้มยำหรือเย็นตาโฟ
อ่าอ่าต้มยำครับ
เล็กต้มยำครับผม
เล็กต้มย
เอาเหมือนกันครับ
เอาเหมือนกันนะเส้นปลาอะไรก็มีเนาะ
ครับยังไม่ได้เส้นครับ
ำร้านสอง
สองบัณฑิตครับ
สองบัณฑิตนะครับ
ครับผมก็เป็นเล็กต้มยำสองเครื่องดื่มอะไรไหม
น้ำน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเนอะครับผม
เจ้าของร้าน สองบัณฑิตนะครับ โอ้ อร่อยมากครับ ให้ห้าห้าดาวเลยสามผ่าน <laughs> ครับโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลนะครับ อร่อยครับ ร้านอยู่ตลาดนาเกลือนะ นะครับ ติดถนนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับนี่เพื่อน
หน้าธนาคารออมสินนะจ๊ะ
หน้าธนาคารออมสินครับ
เมื่อรับอาหารเช้าเรียบร้อยครับ เพื่อนเน่งก็พาไปเช็คอินที่โรงแรมอัญญาบูติกโฮเทลพัทยานะครับ อยู่ใกล้ๆชายหาดแล้วก็เดินไป Walking Street ไม่ไกลนะครับ เพื่อมาอาบน้ำอาบท่า แล้วไปเที่ยวรอบๆเมืองพัทยากันต่อนะครับ ไปเราไปเที่ยวกันครับ
คะ
เพิ่งซื้อ
บนน่านฟ้าเราจะมีเครื่องบินนะคะยืนตรงจุดนี้นะคะประธานจะยืนตรงจุดนี้เพราะฉะนั้นน้องแซวงต้องอยู่หลังประธานนะคะเป็นคนตั้งครรภ์ด้วยนะคะตามกระเป๋าสีแดง ของพัทยาคนที่ไทยมาจากท้องทะเลนะคะเหตุใดเราจึงเลือก ขออนุญาตขึ้นมาบนแฮนอเดี๋ยวก็ช่วยช่วยไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเราขออนุญาตรอตรง คุณบ๊อบบี้เช็คการ take off ของเครื่องบินหน่อยได้ไหมคะ เราขออภัยนะคะเนื่องจากเราเล่นใหญ่ อ่าคุณสุรางค่ะยิ้มไว้ค่ะ คุณสุรางยิ้มนะคะเครื่องบินแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวก็จะมานะคะเพราะ
ทริปเที่ยวพัทยายังไม่จบนะครับ นี่เป็นภาคกลางวันนะครับ เดี๋ยวมาต่อภาคกลางคืนนะครับใน อี พี หน้าครับ อันนี้คือทริป เที่ยวพัทยา อี พี ที่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending.